มันเหมาะสมกับการอยู่หน้าฟีดของเรา
แล้วมันของใคร
ปันปันดูเลิ่กลั่กอยู่นะลูก
ของเพื่อนของเพื่อน
ใช่เปล่า
ของเพื่อนจริงๆของเพื่อนเอามาถ่ายรูปโอ้ยไม่ต้องถามเยอะค่ะ เอามาถ่ายรูปเฉยๆ
ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้ยังไม่ได้จี้ขนาดนั้นเลย
ยังไม่ได้บอกเลย ยังไม่ได้
หนูเลิ่กลั่กเองพี่ยังแค่
หนูไม่ได้เลิกล่างหนูแค่หนูแค่เอาดอกไม้ที่สวยงามมาหน้าเริ่มแดงโอ้ยทำไมมันร้อน
เออ เป็นนักแสดงที่
ดีมากอ่ะ
ที่ไม่ใช่นักแสดงแล้วอะ
ไม่ก็ดอกไม้สวยเอามาถ่ายรูปลงก่อนค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยสัมภาษณ์ว่าถ้ามีดอกไม้อยู่มาส่งแสดงว่าวาเลนไทน์ฉัน
อืม
ก็ใช
ก็ไม่เหงา
่
หนูลงให้พวกพี่ๆเอาไปทำข่าวค่ะ
เอา มันจริงเหรอ
หนูอยากได้พื้นที่สื่ออยากได้พื้นที่สื่อจริงๆ
มันเป็นเรื่องจริงเหรอที่ทำอย่างนั้น
ถ้ามีอะไรมา confirm ปึ้งปังปึ้งปังเมื่อไหร่เดี๋ยวได้รู้ค่ะ
มันปั้นหิวแสงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่แล้วทุกวันนี้มันครบเดือนแล้วรู้ยังว่าเจ้าของดอกไม้คือใคร
เออ
รู้ค่ะรู้
อ๋อ
เฮ้ย
รู้
พี่อยากรู้มั้งอ่ะ
เดี๋ยว confirm เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกค่ะ ตอนนี้มันกำลังแบบว่า
มันมันอูคืออะไรหมูอย่างเงี้ย
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มแบบว่าใด
อ๋อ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 
ๆ เออยังไม่ยังไม่แน่ใจ เราไม่อยากแบบโบ๊ะบะไง
เออ
อืมเป็นเราเป็นผู้หญิง เดี๋ยวพ่อว่าพ่ออยู่แถวนี้
ทราบค่ะ ใส่กระโปรงก็น่าจะเป็นผู้หญิง